ถ่ายอย่างอีเลยเนาะ
เอา ถ่ายอีนางเฮ้ยเนาะลูกถ่ายอีนางคือคนบ่มีพ่อนี่
เออ
<laughs> นี่พี่น้องเออกลับสบายดีพี่น้องจ้ะวันนี้พบกับน้องจูเนียร์อีกแล้ว
น้องจูเนียร์
น้องจูเนียร์ได้นี่นะน้องจูเนียร์บ้านดอนแยงได้นี่นอน สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบกับแม่หมออีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้เอาลูกหลานเอาหลานมาถิ่มให้พ่อแม่บ่มีพี่น้องเอ้ยเว้าซื่อๆเด้อพี่น้องพ่อแม่มันก็มีอยู่
อืม
<laughs> โอ้ยคนอีหยังนี่นะคนพยศได้นี่นะชอดพลังพี่น้องนี่คนชอดพลังนี่เห็นบ่นี่พลังน้อยได้นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่นโอ
เออหัวอีกแล้วหัว้ใส่กล้องอีกแล้ว
ย ได้เห็นอีกบ่นี่นะ
เออเห็นแน่น่ะนะ
<coughs> เลี้ยงลูกใหญ่เลยอยากได้ลูกน้อยบาดนี้บ่ลูก แม่หมอเขาเลี้ยงลูกใหญ่เลยอยากได้ลูกน้อย
เอาในแม่คำนะมาของคอเฮาบัดนี้
ห่วยเอาเลยแหล้วหึงกล้องเลยแหล้วนี่เนาะอีหล่าเนาะอีป้าบ่ได้ญาติได้นี่เนาะลูกเนาะ
ความ ความความถ่ายนี่เป็นหลักฐาน
อืมเป็นหลักฐานเด้อนี่พี่น้อง แม่เธอว่าอาม่าแม่คำบาทหนึ่งว่าซั่น แม่มันก็ควงเตอพี่น้องเอ้ย ลูกคำบาทหนึ่งก็สิแลกเอาว่าซั่นแม่หมอก็บ่มีก็ไปขายหน้ามาใส่นะนี่นะ <laughs> ตาเสียกใช่แม่เพิ่นแล้ว
เอาคำบาทหนึ่ง
คำบาทหนึ่งนี่บ่บ่บ่ได้บ่ได้ก็สิหาใช้เนาะพี่น้องคำบาทหนึ่งนี่เท่าใดขายงัวช่องโตก็จบเลย
อืม
อืมขายงัวช่องตูผัดใจพะยังผัดใจอีเตะเตะเตะบ่ลูกบ่ บูหายใจใหญ่เด้ชุ หายใจใหญ่ได้
อืม
หลานสาวพี่น้องเอ้ย ฝากถึงพ่อในเด้อลูกเด้อ
อืม
ฝากถึงอีพ่อวินแน่ ขึ้นฮอดอีนางจูเนียร์แน่
โอ้
<laughs> จูเนียร์นี่ขึ้นฮอดพ่อได้พ่อขึ้นฮอดจูเนียร์อยู่บ่หัวเฉย
เออหัวเลยประเทศ
นั่น พ่อมือจักอยู่บ่ปานนี้ ฮะ บ่ลูก อีหลาจักอยู่บ่พ่อชื่อแนวใดถามอีนางอีนางพ่อมึงชื่อหยังชื่อหนู
เออ
หนูในไสมึงเว้าใหม่ดู
เออ
ชื่อหยังซะเพิ่นว่าชื่อวินบ่ซะเพิ่น <laughs> เพิ่นชื่อแม่มึงน่ะชื่อแนวใด ก็อีแม่เฮ้ยแม่มึงน่ะชื่อหยังแม่ลายเพิ่นน่ะบ่แม่นกูบ่แม่นแม่ลายเว้าใหม่มวยแม่มึงน่ะชื่อหยังอีคันเพิ่นว่า
อืม
<laughs> อันนี้คือกันแล้วกูว่าใหญ่มานี่ก็บ่จักเลยเลยพ่อชื่อหยังก็ดี
โอ้ยังเฮิง
ก็สิตาหนูคือเก่าแหละอันนี้ก็ดี
อืม
บ่ลูก ฮะ แม่หมอก็บ่ได้ไปไสคือเก่าพี่น้องมื้อนี้แดดแดดไปไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยไขมัน
ละลาย
เออไขมันหลาย <laughs>
จะหน่อยก็ไปเกลือหมู
เออเจ้าหน่อยก็ไปเกลือหมูพี่น้องหมูเนี่ยเกลือหนึ่งมื้อหนึ่งสามเทื่อก็เกลือ
บ่มีหยังเห็น
เออ บ่มีแนวเฮ็ดเด้
เหงา
เออ
คนนี้เหงา
มื้อนี้เหงามื้อนี้ได้หลานสาวมาเล่นหลานสาวมาเล่นก็เลยย่องมันอย่างหนักเลยบ่ลูก
มันเหงา
ฮะ บ่ อีหลานะเลี้ยวเบิ่งตะกล้อง พี่น้องถ้าอยากได้มาเอามาเอาเด้อบ่มาเอามันไปเลี้ยงไปเกลือดิเกลือใส่แฮมเกลือใส่ฮัมบ่ลูกหึถ้าอยากได้เดี๋ยวบ่ลูกหึหึหึ เอ้าเพิ่งดูตาน่ะรู้จักบ่จักสูเห็นบ่จัก
อืมเห็นเลยเด้อ
หือ
ไปเบิ่งกลางคืนแม่ให้เบิ่งก็ยังเบิ่ง
เออเอา
เบิ่งโทรศัพท์ไปตั้งเถื่อน
มึงเห็นอยู่ลิงอยู่ดิ ลิงตัวอันกดเข้าไปในช่องอัน YouTube เวียดนามนะ เลี้ยงมาเลี้ยงลิงสามโตวนะ ญาติโทรศัพท์กัน ญาติกันไปญาติกันมาโทรศัพท์กิ้งขลุยไปทางใหม่ บัดตีกันที่เพิ่นตีกันสามโตนะตีกันมึงตีกูกูตีมึงบ่อะไรแล้วผู้เจ้าทีมโทรศัพท์ไปอีกสองเครื่องแล้วญาติกันแล้วปันกันคนละเครื่องแล้วนั่งเล่นบัดนี้
เออ
งอมแงมงอมแงมอยู่ ลิงจะไปจากควมสิแท้ยังวะ
ก็แม่น เอาลิง
จักอะไรสอนมัน
เอาอันเสี่ยวพอยลี่โทรมาตั้งแต่ปากเซงแต่มันไปเห็นงานอยู่โรงแรมนะตะกี้มันว่าโอ้ยเฮ้ยมันว่าตะกี้นะลิงนะมันได้ลูกน้อยเพิ่นน่ะได้ลูกน้อยแล เขาเลยเอาแม่มันนำมาขา
อืม
แบบว่ามันสิมีผัวมีเมียหั่นนะ
เออเออ
แล้วเขาเลยเอาซะตัวหนึ่งนะหรือว่าพ่อหรือว่าแม่มันนี่แหละมาขา มันอุ้มลูกมันน่ะให้ล่ออยู่น้ำตามันนั่น
กะบาเนาะชูเนาะ
เอามันมากิน
เนาะ
มันน่ะให้
กินลิงก็ซ้ำบ่ได้กับกินคนเนาะ
อือ มันละไหเหอะเพิ่นน่ะมันไหหาลูกหาแม่ ตาว่ะ
ก็แม่นั่นแหละมันไปจักกะบะ
นั่นน่ะก็สร้างว่าจะเอามากินนะเขาก็กินตีเพิ่นว่ากินมันว่าเออเขากินได้ลิงน่ะ เอาสิกินบ่ลงดอกเขาสิ เท้ามากกันได้ก็หูห้างคนแท้ๆเลยแหละ
ก็แม่น อยากไปชาผมได้เดี๋ยวนี้
ไปจะไปอบไอ้น้ำไปร้อยจัง
เจ้านะ
ไป
มือป่ะ
บ่แล้วกูจะไปเดี๋ยวนี้แหละมึงเบิ่งแน่หัวนี่นะมีแต่ขี้หัว
อยากไปอบไอ้น้ำซื่อๆเลย
ใจไปใส่ใส่ห่านอีเดือนนี้
อ่านอีเดือนหรืออีเบิร์น
ไปอบไอ้น้ำนะป้ามึงเนาะ
โอ้ย เฮ้ย
มันงามมันมันจะได้ไปหาหมูซื้อหามึงดูความประโยชน์มัน
เออ
มาไปหาคำแดงมันก็ไปเสือ
เนาะนาง ก็นั่นนั่นแหละมึงไปขายโลดคันน่ะไปขายมึงโลด
โยหมูน่ะบ่จักเตาบ่จักหยังเนาะ
ขายมึงโลดขายมึงโลด
เยี่ยวอยู่ไวๆอยู่
จัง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 
เคยรีกับงานแก่นะ
อืมมันสิเบิดควันแล้วคำจังหน่อยเฮาก็
จังจังจัง
จักเพิ่นขึ้นแล้วแหละอันพุทธเลิศเอามังโมลงน่ะเนาะ
อัดแล้ว
เอาลงในไซเลย
พื้นอยู่เพิ่นน่ะยังบ่เอาลงอยู่บ่ว่าแก่
ใส่
อ๋อว่าเพิ่นเอา
แล้วนะ
เอามา
เอาลง
ลง
กินได้แม่กูนะ
เฮาเอาลงนี่แล้ว
เออมาเอาลง
กินป่ะ
เออเฮาเอา
บ่แล้ว
อัน
ลงแล้ว
บาง
เออ
เอามาพาได้ไหมนะกูจะจ่ายให้ดอกคันชูจางมาพากูก็อยากคือกัน
ได้จักเตาเลยบัดนี้
จักแล้วยังบ่ได้เบิดพื้นเพิ่นน่ะยังยังน้อยเดียวหนึ่งพื้นนั่น
เมื่อวานนี่ก็กินหน่วยหนึ่งเมื่อวานนี่ก็กินหน่วยหนึ่ง
เอาลงแล้ว ยังสิหาโดนบ่
หน่วยหนึ่ง
เอาลงบ่เป็นแล้ว
เบิดแล้วอยู่พุ่นนะ
อันนี้ก็ไปป้าไว้ในหาดนิดหน่อยถูกปะ
ยัง
ไผเอาลงนะ
พระเท้าลืดหัวเอาพระเท้าลืดเอาโมลงบ่
จากชานจากล้าน
จักแล้ว
บ่แม่
หาแสสี่แสนหาว่าเงาเตียวอยู่
พอทอนๆนี่มันก็สิชุบในไปเลยเนาะ
ระบาวเอาหมกโมลงสี่แสนพี่น้องย่านบ่ได้ขายเงาเตียวอยู่อีแม่วะ <laughs> พี่น้องก็มาชื่อชอยแน่เนาะไอ้ล่ะอืม
ไปป้าไว้ในเฮือนอีหน่อยกว่า
พี่น้องก็มาชื่อชอยแน่ ตายคันคันมึงเอาไปถิ่มนี่นะ เอาไปถิ่มไว้นี่คนเก็บนี่ก็สิว่านี่
ถิ่มกันสิในคอกหมูนี่แหละ
เดี๋ยวคอกหมูนี่บ่
ไปที่หมูกินเบิด
หมูผู้ที่หมูเหยียบออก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 บ่ลูก
กูยันเห็นแต่เลือดอะดอก
อะไรชูไปสิเอาหมูไหนเป้งสิเอาอยู่บ่
ฮะ
หมูน่ะ
เอาจะมาขังกันในใส่
ยันว่าชูอยากเลี้ยงชู
เอาบ่มีมาขังพอขังไปเลย
เจ้าสิซื้อห้ำไหมครับบ่
โฮงชีกับมีอีอันนี้ก็ดี
พอดีแล้วเขาสิปล่อย
เออเฮาปรึกษาผัวเฮาก่อนจะซื้อให้เฮาใด
สีก็ คู่หนึ่ง
จะซื้อให้เฮาใด
ว้ายให้ชื่อให้อีกเลยไหม
เอาเนาะโอ้โหพี่เฮ้ย
อ่ะเด้พี่น้องมันให้ห้าพอมันให้ห้าเมนะมันให้ห้าพอนะมันให้ห้าเมห้าพอ
จะซื้อเจ้าซื้อให้เฮานะเออเฮาสิเลี้ยงอยู่เฮาอยากเลี้ยงอยู่หมูน่ะ
เอามาพาเอามาพาท่อนนี่กูจะกินเลยประชาผมนี่
มันจะเบิ่งมันกินน้ำมูก
อยากไปนำเดน้องใส่เวลาคันไปตอนเช้าน่ะสิได้อยู่อบไอ้น้ำจังเลย
อะไรมึงก็เอามันไปนำ
ไม่
ติดเจ้ากัน
พี่น้องจะไปเสริมช่วยป่ะฮะ ลูกตัวเองผมจะเอาไปนำ งืดเละมึงดูดิลูกก็เป็นตะแพงแต่มึงดูน่ะน่ะน่ะ
คันประมาณเจ็ดแปดโมงน่ะสิได้อยู่
น่ะเป็นตะแพงแต่น่ะน่ะน่ะ น่ะ
อบไอ้น่ะแล้วมันนุบบ่คมนะ
ได้ถ่ายแล้วนั่น
อืมตรงอยู่มัน
บ่ จักงานจักร้อยละคัน
ฟังเจ้ากี่ไห้ได้ได้เต้ากี่ดื้อ
มันลอยกว่าบาทเหมือนกันโอ้
โอ้ย
ร้อยหนึ่งแล้วเลยขอดอบไอ้
ใช่
อบไอ้น้ำนะ
น่ะนะ
สาวพัน
แน่
แน่โอ้ยอย่าไปได้เลย
อ่อยไปได้ก็สิไปมันสิคำกูนี่โอ้ย
เฮาเนี่ยอยากไปตัดซื้อเฮาน่ะ
สามีกูแห่งเจ๊กแล้วสิมาก่อนนี่
ไปซะแล้วก็ให้เขาตัดเทียนออกนี่นะเฮาบ่อยากได้ยาว
ตึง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 
มืออื่นก็น่าปล่อย
ตึงตึงโอ้ยมึงเบิ่งในกี่หัวในหัวกูนี่กูอยากจะไปตะวันนี่
มันสิบ่มีบังขึ้นแล้ว ไปได้คันเมื่อแล้วกูสิเมื่อแล้วได้
ตายกูให้มันเอาบักโมมาผ่า
อ่ะ
ร้อยหมูผักลง
กูว่าชูบ่อยากบ่มาผ่าในแม่บักโมนี่กูได้ติบได้ตับอยู่ได้มื้อนี้
โอ้ย
โอ้เราได้ตับแล้ว
ฉันไม่ปฏิเสธของกัน
หัวเราบ่อยู่เลยได้ตับเลย
ใช้กระโตกกระเตกนะ
เขาว่าดมงอนแล้วมันช่างเขาอ่ะดมงอนแล้วมันช่าง
หาเอาแถวนั้น
คอยละหมัก
เขาอ่ะ
แล้ว
ลงภายในงอนนะ
อืม ดมงอนแล้วมันช่างเขาอ่ะ
ดมงอนไม่ตะผิดแล้วว่าดมงอนเลยเวลาเขาไปหันไปนี่แล้วลูกให้น้ำก้นแล้วว่ะ
บ่
เออ
ให้ก็ช่างแม่มันแล้วบ่มีพ่อ มันหายแต่น้ำแม่มันนั่นแหละพ่อมันบ่มี
กูบอกสูหรือหยามเคยแล้วหอมลูกหอม น้ำหลังเหมือนเรา
เต็งเต็งตะเต็งเต็ง เต็งเต็งเต็ง
มาพายพี่น้องมึงในมังมุด
เต็งเต็งตะเต็งเต็งเฮ้ยหัวได้คันเต็งเต็งตะเต็งเต็ง
เออน่ามาคือหยัง
เต็งเต็งตะเต็งเต็ง
น่ะ
เต็ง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 
คันทูแมนนี่แห่งเต็งนะ
อันเต็ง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 
เป็นหัวมีเสียงเลย
กูช่างเดี๋ยวเราฉุกอุ้ยจะโทษ จำชะพูด
ต้น
พี่น้องอีนางมันเห็ดชำชะพรอีกแล้วบ่ลูกแม็ดเลยบ่ลูก
ต้นเหม็นแต่แต่ได้เอามาสิเลี้ยงอีตวน
เอ๊ะ
กี่โมงกันนะสิโต๊ดจาน
เอามาเช็ดเลยนะอีนี่ขี้มูกนี่
ย่านมันไปตายสิ
โต๊ดอีเนี่ยจังว่า
อีนางปล่อยควันพี่น้อง
ซ้ำและตดอีบ้ามึงนะ
อีนางน้อยปล่อยควันอีนางน้อยปล่อยควัน
นางเอ้ย เด็กน้อยอะมันโต๊ดเหม็น
เหม็นแต่ได้ไปลอยเออความเอ้ยเหม็นจนว่าตดนะ
โอ้ย กระบาดโนชูเอานะลงสิบ่โชว์อีกบ่เนาะโชว์ขายบ่ได้อีกสิบ่จัก
ถ้ามันจะอยากลงเห็ดอีหยัง
เลิกเรื่อง เอาผ้าผ้าไพ่ มีไพ่กูได้คาย ไพ่ที่คอนกูได้คาย
สี่โมงอะได้บ่ขอมันสิแล้วแล้วว่าสองคน
จะพูดจะขี่รถคือไปซื้อซอยแล้วในคันเอ้ย
มาเด้อพี่น้องกินหมกโม่เด้อ
ชื่อซอยมักแล้วหรือบ่มื้อ
เดี๋ยวนะ เอามีดเนี้ยบ่
อัน ไอ้มาน้อยนะน้อยห้าพัน
หมา
เออ
เขาไล่เพิ่นแล้วเพิ่นลง
อันชามโนยสะ ชามโนยสาวพัด
ในเฮือนอีโบดน่ะก็หน่วยหาพันก็บ่ง่าย
อืม
ทำหน่วยเช้า
อืม
รู้สึกมันทำหน่วยชิปนะ
แดงงามเลย
เห็นอยู่ตัวเขาปลาไว้ให้นะ
อืม
อืมทำนั่นแหละ
บ่ได้อันนั้นได้บ่โมนะโมอันนี้นะบ่ได้บ่ได้แพงนะ
อืม
บ่แพงโมดำ
หมูโมดำก็บ่แพง
วันไหล
มันถือแบบบาง
มัน
ซ้ำหน่วย
ง่าย
หลายเด้อนี่นะ
เช้า
ตอนตอนนั้นนั้นเขาขายนั้นได้แค่
อืม
บัดเดี๋ยวนี้เป็นยังคำ
ว่า
มันลายเหรอ
บ่
อืม นี่เคยพอพี่เขาหาบนชนสื่อเนาะ
แถวหนทางมีแต่สวนมีแต่กอมังโม
ก็แม่น
ไอ้ตัว ไปกินอะไรมา
แม่คู่เจ้าคู่โคโลอยู่คอกงัวผู้
กูว่าสิเอาหมาพันหมาทางพี่
ไม่ใช่อะไรกับโป่งอีร้อยหนึ่ง
เอาอันนั้นไปให้ผู้โจซะนี่
เอาปลากินไปไป
อีนี่ก็จะว่าได้กินนะ
กินบิ่งหนึ่ง
จนลูกมึงสิเป็นหวัดอยู่เนาะ
กินบิ่งหนึ่งมันนี่แหงหวานเบิดมือเลยมันนี่
กินของหวานมากระโพด
อืม
มันหักกับไข่ไข่แน่แม่พอดำลงอีกเลย
บ่เป็นนั่งดอกมึง บ่เป็นนั่งดอกมึง แม่มันนี่ที่คือมือมือ กินแต่น้ำบ่
ถือช่วงได้เดียวนี่นะคน
กินน้ำไรนะผิวดีได้ปะขอเลย
หืม
ถือช่วงคนเป็นไร
อืม
อืม
เอาเข้าตู้ไว้เอามือน่ะ
ผิวดีแล้วก็กลางคืนนะติ
อืม
กินเลย
เจียแต่เหนียว
เหี่ยวกูน่ะบ่อุกกูน่ะ
หืม
นะคะ
เหี่ยว
ขาด
ลูกเฮา
ก็สร้างมันไออินตี้
เจียแต่ลูกเหนียว
บอกกินน้ำข้างมือใจเลย มันหูจักคือนัง มือน่ะกะลมหนาวหนาวแต่ส่งไปสู่ไปเยือง อย่าไปเด้อไปเด้อบ่เด้อปานใดดอก ตอกธรรมศาสตร์จน <laughs> บ่ได้มือ
ตามบอกว่าไปเด้อเลิกๆบ่
อืม จะบอกว่าแล้วคุณมือนี่นะไปก็ไปบ่หามอีก
คนใหญ่เลยไปหามกันแล้วบ่
อืม
เออนะให้หามให้อยู่
ให้หามให้ยุเลย
อืม
มาคนนี้ก็จบขอจบคลิปได้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามคลิปต่อไปว่าแม่หมอสิได้ถ่ายคลิปอิหยังให้พี่น้องเบิ่งสำหรับมื้อนี้ก็แม่หมอขอกล่าวคำว่าสบายดี